How bad it hurts when you broke me.
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ก็หลังนี้นะครับ ผมได้ทำการแจกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คนที่ได้เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับคนที่ได้นะครับ สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดคลิปที่ผมแจกรหัสนะครับ ก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ
Jack it up.
ก็วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ